องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนารณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรีในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ให้การสนับสนุนงบประมาณในปี 2567 เพื่อส่งเสริมและขยายผลสำหรับโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก่หน่วยงานต่างๆได้แก่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์กรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมพัฒนาที่ดินศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่และศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี การดำเนินโครงการครูหญ้าแฝกเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 เพื่ออบรมเพิ่มประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกให้ได้รับความรู้ทางวิชาการอย่างครบวงจรถูกต้องตามหลักวิชาการควบคู่กับการฝึกปฏิบัติให้เกิดความเข้าใจและเรียนรู้อย่างถูกต้องและการพิจารณาการจัดการประชุมวิชาการหญ้าแฝกประเทศไทยครั้งที่ 8 เพื่อให้เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ในการเผยแพร่องค์ความรู้การใช้หญ้าแฝกเป็นนวัตกรรมทางสังคมรวมทั้งการจัดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ 8 โดยกำหนดจัดในช่วงต้นปี 2570